หนูว่ามีคนมาทุกคนไลฟ์อยู่นะเจ้า
ขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ ออกไป
I'm gonna sleep soon.
กินไข่เต่าไหมจ๊ะ
Here เฮ้ยกิ น
I'm gonna die soon.
ไข่
What is that?
ไข่เต่า
เอ้า
ฉันเป็นเปาวุ้นจิ้น
กินของใครได้บ้างเนี่ย
เป่าบุญจินชอบกินอาเจลลี่กินน้ำไหม
อ่ะมันคืออะไรอ่ะมัน
ไข่เต่าเลยค่ะหนู
ส่วนจันเจ้าชอบกิน
อ๋อขอบคุณค่ะเฮ้ยทำไมคือทำไมมีคนส่งของกินมาให้หนูเยอะจัง
เป็นศูนย์นะ
คือเหมือนรู้ว่าน้ำหนักหนูลดไปสามโลก็คือจะมาเพิ่ม
เนี่ยผอมเกินไปแล้วดูหน้า
ก็เจลลี่บอก
เป็นน้ำศูนย์นะ
อ้าวเหรอ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
ผ่อน
มิทาไม่กลับบ้านหรอ มิทานอนหอทั้งวี่ทั้งวันทุกวี่ทุกวันนะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้หนูเป็นเพื่อนกับพี่เน่แหละเพราะหนูไม่เรียกว่าพี่เน่ฉันเรียก
เรียกว่า
เรียกว่าไอ
แกว่าเนเน่
เรียกว่าที่รัก
โอ้
หนาวมาก จะ crazy เมื่อกี้จะตี
เฮ้ย
เมื่อกี้เราจะฆ่ากัน
แป๊บนึงนะ ใช่คนตรงหน้าปกแอปปะ
ใครวะ
คน
ว้าย Champ of the Week นะคะไม่เล่น
มาอัว
คนชุดม่วงอ่ะ คนที่ชุดเหมือนกำแพง
ใครอ่ะ ใครอ่ะเจลลี่ใครอ่ะ
คนที่ชุดเหมือนสีกำแพง
ทุกคนทุกคนคะฝากปาแคมเปญวันเกิดให้น้องแพทเพื่อที่น้องแพทจะได้เป็น
ใครอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ชุดมันสีกำแพงดู
เป็น
story เอมมี่ด้วยเหรอ
ใช่
อะไรนะ
เพื่อที่น้องแพทจะได้เป็นโอ้ย
โดนโดน
โดนทุกคน
ไม่เหลือจะพูดจบไปวันนี้
เออคือช่วงเนี้ยมิชาเป็นอะไรไม่รู้เว้ย
เพื่อที่น้องแพทจะเล่นเพื่อที่น้อง
เพื่อที่น้องแพทจะ
เพื่อที่น้อง
คือช่วงเนี้ยคือช่วงเนี้ยมิชาเป็นอะไรไม่รู้
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
อาริกาโต
ช่วงเนี้ยมิชา
คือช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเอาเอ็มจะรีดู story เอมมี่ด้วยเหรออ่ะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
โอ๊ยโทษที มิชามันชอบพูดแทรกคนอื่นอะแบบไม่มีใครพูดจบอะเวลาคุยอะ
ไม่ ทับของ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 
ไม่คือคือจนเอมมี่บอกว่า เฮ้ยเลิกพูด
หยุดพูด
ค่อยๆพูดทีละคน
จริงมิชาพูดแทรกทุกคนบนโลก
เหตุการณ์เกิดในวันนี้เลยด้วยซ้ำ
ปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บปิ๊บ
บุ๊บบุ๊บบะดุบบุ๊บ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
บองบองบุ๋งบุ๋ง
คืออะไรอ่ะไปดีกว่าพี่เน่อยากกลับบ้าน
ปิ๊บปิ๊บคือมึง
ไม
แล้ว
ไม่ให้กลับมิชา
่
นี่ใช่
อยากกลับ
ไม
ว่าจะกินไส้กรอกแดง
นะ
่
ไส้กรอกแดงอร่อยจริง
กินไหมล่ะ
คุณแม่ลูกเตะ
เมื่อกี้เนเน่ถามว่าจะกินอะไรดีฉัน
เนเน่
อะไรทำมี
บอกว่า
วะสัน
ไหมอ่ะ
เออ
กินฉันเอง
เอ้าฉันถามปามี่ว่าฉันจะกินอะไรปามี่บอกว่าให้กินปามี่แต่ฉันบอกว่ากินปามี่ก็ไม่อิ่มสิ
ฉันเป็นคนป่วยเนาะ
แต่มันแซ่บ
ทุกคนช่วยหนูด้วย
แซนด์วิชที่ฉันสั่งอร่อย
ง่วงนอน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 นอน
อยากกินอะไรที่มันอร่อย แว่นใครเนี่ย
แว่นฉันเอง
แว่นหนู แพทเอาไปใส่แล้ว
หนูไหน
ขอใส่หน่อยได้ไหมล่ะ
หนูหินมั้ง
ขอใส่หน่อยหนูน้อยหมวกแดง
หนูหินอินเดีย ไหนดูสิ
ดูหินอะไรนะ
ดูหินอินเดีย
ไปแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอกันชาติ
ไม่ได้ยินคำนี้มาจากไหนอะ
ไป
หน้า
ต้องต้องกดแว่นลงนิด
ส่งไปส่ง
เจอกันชาติ
จะได้แบบ
อยากไป
หน้านะ
เอ
ส่งมิชา
อนี่ล่ะวายูเกมาก
เพราะว่าอยากไปด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่อยากไปส่งมิชา จะไปส่งมิชา
โอเคกลับกัน
บายบาย
กลับเถอะไป
เจอกันนะ
ทำไมไม่ไปส่งเราล่ะ
อุ้ยขนตาจึ้งมากเบอร์อะไรเนี่ย
สวือไม่รู้
ไม่เจอ
เกลียดเขาไม่สวือมาก
ทำไมไฟหน้าห้องมัน
วันนี้นายไม่เป็นโรตีสายไหมแล้วนี่
ทำไมไฟหน้าห้อง
เราเป็น
โลไตไซหมีฮะ
มันเป็นแบบนี้
โอ้ย
พี่ปั๊มกินอะไร
มิชา
หน้า
อ่ะ
ดูแม่
ห้องเธอด้วย
ฉันกินไส้กรอก กินไหมแจลลี่
ฉันไปส่งลูกก่อนนะ
ขอกินไส้กรอกอยู่
ขอกินไส้กรอกแล้ว
แจลลี่หยุด
ไม่ใช่ไส้กรอกแดงอะไรเนี่ย
ปามี่เลี้ยงมาใช่ไหมเลยโตมาเป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่กินน้ำจิ้ม
ปามี่เลี้ยงมาใช่ไหม เหมียวอย่าเลี้ยงเด็กออกมาเป็นแบบนี้
คือฉันติดมาจากแจลลี่ค่ะคนที่พูดก่อนคนแรก
จบ
โอ้ยข้าว
มีใคร